ชื่อธนิดาศรียันต์ค่ะ อายุ 42 ปี มาปฏิบัติธรรมะ ของหลวงพ่อดีวิชาธรรมะเปิดโลกกำบันดาลได้ 10 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ได้นำธรรมะของหลวงพ่อกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ชีวิตในครอบครัว อยากมาถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวเองให้กับเพื่อนๆได้ที่สนใจที่จะมาปฏิบัติธรรม ได้ฟังกัน แต่ก่อนเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมาก แล้วก็เป็นคนที่คิดมาก คือมีปัญหา จากปัญหาของการคิดมากทำให้ตัวเองเป็นไมเกรน ก็ใช้วิธีการกินยาแก้ปวดหัว เพื่อระงับอาการปวด แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ ไม่กินยามา 10 ปีแล้ว แล้วก็ อารมณ์ที่เคยหงุดหงิดงุนง่านก็ รู้สึกว่ามันน้อย แล้วก็น้อยจนแทบจะแบบ คือมันเกิดขึ้นไว แล้วก็ มันดับไว ใครที่แบบพูดอะไรที่ผิดหูเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้มีอารมณ์กับสิ่งเหล่านั้น จากการปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อใช้วิชา ลมหายใจในการดับทุกข์ของตัวเอง แล้วก็ กลับไปใช้ชีวิตในทางโลก รู้สึกว่าจิตของตัวเองมันสงบเย็นสบายแบบ ความวุ่นวายอ่ะที่มันเคยมีอ่ะ ก่อนมาปฏิบัติ มันกลายเป็นว่าเราเข้าใจความวุ่นวายนั้น แล้วก็ดับมันได้แบบไม่มีอะไร การใช้ชีวิตมันเป็นการแบบใช้ชีวิตแบบเข้าใจชีวิตด้วยธรรมมากขึ้น จากที่เราเคยขัดแย้ง เราก็ไม่ขัดแย้ง อะไรที่เคยขัดหู เราก็ไม่รู้สึกว่ามันสะเทือนอารมณ์ แล้วก็ไม่มีการโต้ตอบกลับไป เอาใหม่ค่ะแม่